เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยอยู่กับเกม WuWa นะครับผมและตอนนี้ผมจะมาลง Tower of Adversity นะครับผมอ่านถูกป่าวะ <laughs> โอเคต้องบอกเลยว่าความรู้ของผมในเกมนี้นั้นแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับผมตัวที่ผมจะจัดไปอันดับแรกเลย ก็ต้องเป็น นักเดินทางนะครับผม ไปด้วย นี่เลยทีมตัวฟรีนะครับ แล้วก็ตัวฮิวของเรานั่นเองนะครับ โอเคไปลองดูผมไม่ค่อยได้มาลงเท่าไหร่นะก็คืออันนี้เป็นครั้งที่3มั้งที่ผมมาลงนะก็คือลงตามมีตามเกิดนะแต่ได้พูดไปแล้วไงว่าจะมาลงให้ดูนะครับผมก็เลย มาลงให้ดูซะเลยคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพยายามไปศึกษาให้มันดีขึ้นนะครับผม คลิปนี้ขอแบบเล่นเท่าที่ เล่นได้ก่อนแล้วกัน นะ มาพี่หมี2ตัว เอาแปลงร่างเลย ulti ไปครับ จังหวะนี้จริงๆผมต้องกด skill E ก่อนนะครับค่อย ulti มันถึงจะได้รี skill ผมพลาดละ โอเคยังพอได้อยู่ เอา ไป โอเคลิงมาลดต้านลม ulti ไป นักเดินทางครับผม นักเดินทางฮาวอกนี่บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมโอเคชางรี่ผมอยากเก็บมอเตฟีไว้เอามาลดแต้มสักหน่อยแล้วกันแล้วก็เถาชีครับผมตัวไซโล่น่าจะได้อยู่เพิ่งจะด่าน2น่าจะชิวๆอยู่นะครับ เอา มาถึงซัดเลย โอเค เกมนี้ก็ค่อนข้างจะใช้สมาธิในการเล่นสักหน่อยนะครับ เพราะว่า มันกดยับยับเลยพอๆกับเซเลสโซซิโร่เลย นะครับโอเค มอเตฟรี ผมพยายามจะทำคีของฉางลี่ให้เยอะกว่านี้อยู่นะอยากได้สัก70แต่ตอนนี้แค่58เองนะครับน้อยมาก เอ๋ย 70,000ไปอีก3บินไปเลย ขึ้นไม้หนุ่ม ขึ้นไปอีกและลงมาเอา มอเตฟรีซะหน่อยหนึ่ง ซัดไปซัดไป โอเค ได้อยู่ด่าน2โอเคชางลี่มอเตฟีแล้วก็เวอร์ลิน่านะครับผม น่าจะไหว นะ ถ้าไม่ไหวก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วทีมโหดสุดผมแล้วนี่ โอเค มา เอา โอเค เย้ย ซัดไป อันตีลงมา แล้วกลางปีกไปเคเวอรีน่า buff ก่อนครับ โย เอามอเตฟี อันติ โอเคยิงสักแป๊บหนึ่ง มา โอเค อีกตัว อันเต อย่างนั้น สยายปลีก เวอร์ลีน่ามาเก็บ buff ฮึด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  โอ้ย <laughs> ผมรอ ulti เมื่อกี้ ulti มาช้ามาก เอาบอเตฟรีครับผม ไป ยิงไปก่อน มา โอเค กดแช่ อันติ เอา และกดแช่เรียบร้อย โอ้ my god เอาว่าเริ่มตึงห้อง3เริ่มตึงแล้ว โอเค มาห้องสุดท้าย นะครับ โอเคผมว่าผมน่าจะได้แค่9ดาวนะครับฝั่งซ้าย โอเคมาดูฝั่งขวาว่าจะได้สักกี่ดาว เปิดมาด้วยน้ำแข็ง เอ้ยนี่มันอะไรอะกายภาพเหรอ หมา น่าจะชิว โอเค เปิดมาอันติอัดหน้ามันก่อนเลย โอ้ย โอเค นักเดินทางคนเดียวน่าจะเอาไหวเนี่ยผมเอาไอ้หลิงหยางมาทำไมวะ <laughs> ลืมไปว่าเป็นน้ำแข็ง ยืยทันอยู่ เอาเบรกไป ยืย ได้อยู่นะครับอย่างน้อยเอามาก็ใช้ skill นอกสนามของนักเดินทางได้ เอา ulti ไปเลย บินไปคุยกันหน่อย โอ้ซัดไปยังซัดไปยัง มา โอเคเก็บ ulti ไว้ อ้าวหมดแล้วเหรอ2ตัวแค่นี้ โอเคด่านถัดไปไอตัวนี้โอเคทีมนี้ได้ลุยเลย <laughs> โอ้ my god ตัดไปก่อน เอา ulti ไปเลย เอ้ย โคตรแรงนะครับ ulti นักเดินทาง เดือดจัด เอ้ยโอ้ยโดนอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ไอตัวนี้มัน stun เราได้นะครับ แล้วมันก็ stun เพื่อนมันได้ด้วย <laughs> เออ เอา ลิงยางมา ulti ไป โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยมันใช้สมาธิเยอะพอๆกับเซเลตเลยนะ โอเคครับ ได้อยู่โอ้มองไม่เห็น <laughs> ผมจะไม่ชอบกดไอ้ล็อก มอนนะครับ ผมจะชอบ อย่างนี้แหละ รู้สึกมันโอเคกว่า โอเค ว้า <laughs> เอาด่านถัดไปเอาช้างลี่กับ นักเดินทางฮาวอกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นแสงน่าจะ combo กันเดือดๆแล้วก็เวอร์ลีน่า ดูสิ เอา ลดต้านไฟไปก่อน โอเคตัวนี้บินตีน่าจะแจ่มๆนะครับเนี่ย จึ๊บจึ๊บจึ๊บ บินตีเนียนๆไป เออ เอา เวอร์ลีน่า โอเค กระโดดถึงทีครับผม นักเดินทางฮาวอกมา โอ้ยกด ulti แล้วนะ ยุยยุยไอ้ท่านี้เหมือน <laughs> อันนั้นจะว่า ไอ้ วูคอง <laughs> ลาดบอสวูคอง <laughs> ผมไม่ได้เล่นนะผมไปดูเขามา <laughs> เหมือนแค่เหมือนเฉยๆเอ้ย โอเค โอ้ย โอ้โหยังโดนอีกเหรอ หมายก็ เอา เวอร์ลีน่าอีกทีครับ เก็บยากละเก็บยากละอันนี้เก็บยากละ ulti ไม่มา ulti เลยแล้วกัน เออ ฮู้ยังรอดอยู่เว้ย โอเค พอโอเคน่าจะประมาณนี้นะครับเพราะว่าห้องแดงผมไม่ไหวผมเคยลองแล้วนะครับตอนนี้ก็คือทีมมันยังแบบ ไม่เข้ารูปเข้าร่างนะเกมนี้ เขาแจกพลังงานค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่าผมใช้ สุรุ่ยสุร่ายไปหน่อยนะครับ <laughs> มันก็เลย ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นทุกครั้งที่รีมาผมก็จะได้ประมาณนี้แหละ450นะครับเพชรที่ผมได้แต่ละรอบเดี๋ยวจะพยายามไปปั้นทีมให้มันโหดกว่านี้ ตอนนี้ได้แค่นี้แหละแต่ว่าแค่นี้ผมว่าโอเคอยู่คือตอนนี้ก็ยังปั้นไม่เท่าไหร่เลยนะครับแล้วผมกะว่าจะปั้น เนี่ยตัวใหม่นะครับ มาเล่น แต่ตอนนี้ยังปั้นไม่เสร็จเลยเขาเพิ่งแจกมาไง ก็ต้องไปเรื่อยๆนะครับผม นะทีมผมก็ประมาณนี้แหละ เวอรีน่า แล้วก็หลิงหยางถึงจะบอกว่าหลุด rate มาแต่ผมก็ปั้นสุดนะเนี่ย80แล้ว ตอนนี้แต่ว่าอาวุธยังเป็นไอ้นี่อยู่เลย <laughs> โอ้โห โคตรแย่เดี๋ยวว่าจะไปใส่เป็นอาวุธ craft แทนอยู่นะครับ นะ stat ค่อนข้างจะใช้ได้อยู่นะ สำหรับหลิงหยางนะครับผม แล้วก็ ฉางลี่นะครับ stat ก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็นักเดินทาง
と一緒にいたい。
โอเค นักเดินทางประมาณนี้นะครับผมโอเคเอาคร่าวๆแล้วกันผมให้ดูแต่ตัวหลักๆแล้วกันเพราะว่า มันก็ไม่ผ่านนะเนาะ <laughs> เอาไว้ผ่านก่อนแล้วค่อยจะมา อัดแบบเท่ๆให้ดูนะครับตอนนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรทรหดไปก่อนนะครับสำหรับสายฟรีช่วงแรกจริงๆมันสามารถทำให้ผ่านได้แหละแต่ต้องเปิดตัวละครให้มันถูกจัดทีมให้ถูกนะครับแต่ทีมที่ผมเล่นมันเป็นทีมที่ผมเป็นตัวที่ผมอยากปั้นก็คือตัวอวยนะครับมันก็เลยมาได้แค่นี้ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วย ไปแล้วสวัสดีครับ